งั้นถ้าทุกคนลงความเห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฉันขอสรุปมติการประชุมวันนี้เลยนะคะ ว่าให้คุณณัฐพลดำรงตำแหน่งประธานบริษัทแทนพี่พัฒน์
เดี๋ยวก่อนครับ
คุณกิต คุณไม่ทราบหรอคะว่าเรามีประชุมคณะกรรมการกันอยู่
ทราบสิครับผมถึงได้มา
คุณกิตครับ ถึงคุณจะเป็นผู้ช่วยคุณพัฒน์ แต่การประชุมเนี่ย ก็ไม่เกี่ยวข้องกับคุณนะครับ
ผมไม่เกี่ยวหรอกครับ ผมแค่พาคนที่เกี่ยวข้องมาประชุมด้วยเท่านั้นเอง
ใครครับ
ยายลิน
เฮ้ยหยุด เฮ้ย ไปด้วย ผู้ใดส่งมึงมา เฮ้ย ณัฐพล
พอกดรับสาย ให้บอกนายแกไปว่าทำงานสำเร็จละ
เรียบร้อยครับนาย
นายใหญ่ นายใหญ่เป็นไรไหมคะ
ไม่เป็นไร ฝากเบิ้งสวยน้ำ
ครับผม
ลินตัวจริงเสียงจริง จับต้องได้ค่ะทุกคน ที่ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่วิญญาณ
ยายลิน ไหนว่าเกิดอุบัติเหตุไงลูก แม่เราอ่ะเขาเสียใจจะเป็นจะตายเลยนะ
ลินไม่ได้เกิดอุบัติเหตุค่ะ แล้วลินก็ยังไม่ตายด้วย
แล้วทำไมเพิ่งมาบอกว่ายังไม่ตายเอาป่านนี้
ลินมีความจำเป็นนะคะ แต่ที่ลินกลับมาวันนี้ ก็เพื่อจะมาใช้สิทธิ์ผู้ถือหุ้นคนหนึ่งของกสินปรีชา
แต่คงจะไม่ทันแล้วครับ เพราะว่าทุกคนได้ลงมติไว้แล้ว ว่าให้ผมทำหน้าที่แทน
ฉันจะไม่ให้คนที่สั่งฆ่าฉัน ขึ้นมาแทนตำแหน่งแม่แน่
คุณลิน คุณพูดอะไรของคุณเนี่ยใครสั่งฆ่าคุณ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะยายลินพวกเรางงไปหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวตำรวจมา นายก็รู้เองแหละว่าฉันพูดบ้าเลย
ขอเชิญตัวคุณณัฐพลไปสอบปากคำเพิ่มเติม เรื่องการจ้างวานฆ่าคุณลลินที่สถานีตำรวจด้วยครับ
จ้างวานฆ่าเหรอ
ใช่ค่ะ เขาสั่งให้คนฆ่าลิน
คุณพูดบ้าอะไรของคุณเนี่ย ผมไม่ได้ทำนะ
ก็ถ้าคุณไม่ได้ทำ คุณก็ไปคุยกับตำรวจดีๆสิ จะกลัวอะไรหรอ
เชิญครับ
เดี๋ยวก่อนครับผมไม่ได้ทำนะครับทุกคนครับผมถูกใส่หาผมไม่ได้ทำนะครับ
เชิญครับ
ลินจ๊ะ น้าดีใจมากเลยนะ ที่ลินไม่เป็นไร เรามีเรื่องต้องคุยกันเยอะมากเลยนะจ๊ะลิน
ค่ะนาวิ เดี๋ยวลินว่าเราไว้คุยกันที่บ้านดีกว่านะคะ ลินต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่ทำให้ต้องวุ่นวายไว้ลินมีโอกาสเมื่อไหร่ ลินจะมาอธิบายทุกคนอย่างละเอียดอีกทีนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
BugabooInter